แม่นแม่นแม่น อู้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อู้ย ไหลจุกๆลงเลย พี่น้อง ไข่ต่งหมดเลย ป๊าด บักหลายเลย สวยมาก ไข่ต่ง บักใหญ่ บักใหญ่
ได้กินแล้วเด้อ
เออ ได้กินแล้วเด้อ ไข่มดแดงนำหมู่เด้อ แบบบ่ต้องซื้อ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเค สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า เช้านี้พากันมาหากินของสูง นั่นก็คือ
แหย่ไข่มดแดง
ตามฤดูกาลเนาะจ้า เอาไปใส่ต้มเป็ดพี่น้องจ้า ต้มเป็ดอยู่ตอนนี้ค่ะ
เห็นตลาด
มาหามดแดงไปใส่
ตลาดลาวไข่ใหญ่หมดแล้ว บ้านเฮานี่เป็นแนวใด
ทางอื่นเพิ่นต่งไปแล้ว แต่บ้านเฮาหัน ล่าสุดมาหันยังจักมื้อนี่ ต้องมาลุ้นกัน เอ้า บ่ได้ไข่ต่งกะ ได้แม่ไปใส่ต้มเป็ดนี่ละจ้า ดิ เป็นไงลุ้นกัน ต่งแล้วบ่ หมูมันแหย่แล้วนี่
ยังจักนี่ อุ้ย ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่บ่
ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่แล้ว อู้ ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลี
น่าอึ้งตึ้งเลยรังนี้
ใหญ่อีหลี
รังเดียวพอเลย เนาะ เห็นไหม
มา ซูมใกล้ๆเลย
ขาวก็จะเลย
อุ้ย
โอ้ย คนหมาน แหย่ปุ๊บกระโดดปั๊บรังแรก ค่อยๆเอาเลยแบบนี้
ยืนต้นกระถิน
ค่อยๆ แสดงว่าใหญ่หมดเลยเด้
แม่นแม่นแม่น อู้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อู้ย ไหลจุกๆลงเลย ได้ฝนเลยเด้เนาะ
ได้ฝนแล้ว ไข่มดแดงก็ใหญ่ ดอกกระเจียวก็ออกละบาดนี้ บ้านเฮา
บ้านเฮาก็ส่ำนี่ละ เพราะว่าหน้าแล้งกับอาหารหน้าแล้งก็เป็นอีก
ฟีลนึง
ฟีลนึงพี่น้องจ๋า
อารมณ์นึง
ว่าอีสานแล้งกับแนวอยากแนวกินหน้าแล้งมันก็มีอยู่เด้อ
มีอยู่
ว่าแต่ขยัน ขี้คร้านหาเว้าแนวใดก็มันก็บ่มีแหละ มีอยู่ตลาด ถ้ามีเงินหมั่นไปซื้อก็ได้
โอ้ย
หลายเนาะ ค่อยๆเคาะลงบ่เคน ยังบ่แตกเลยได้หังนี่
ยังเลย โอเค ค่อยๆ โอเค โอเค เป็นโหล เพราะว่าเป็นใบกระถินที่แตกง่าย
เออ มันกอดกันอุ้มหลุม มันเอาฝักกระถินไปทำรังหั่นนะ
พุ้นน่ะ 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 มึงไหลลงค่ะ
เห็นในกล้องให้เห็นชัด
นี่ปกข้าว ไอ้นั่นคือ กอดกันได้
เดี๋ยวสติ๊กขี้เย็บกระสอบเวลาเข้าป่าไผ่นะ ในป่าไผ่แห้งหลาย
แห้งหลาย
เพราะว่ามื้อที่ไปหาฮังมิมมาเห็นหลายอยู่
สังเกตไว้หลายอยู่
ต้องเอากระสอบไปนำ เย็บกระสอบ เพราะว่าใส่อย่างอื่นค่ะมันกอไผ่มันสิติดเนาะ
มันสิความมันสิเกาะ กระสอบลื่น
หรือใส่กระมองแบบนี้ดี
กระมองก็ได้
บ้านสติ๊กเพื่อนถนัดแบบนี้ได้พี่น้องส่วนหน่อยดอกว่าแต่ก็มีนี่เอากระมองกระตาเขานี่ทำที่เย่
บอกก็ส่วนน้อยแหละแต่เฉพาะหมู่บ้านเขาเห็นคู่คน
ใส่กระมองกระตาแบบนี้เนาะ
ใช้แบบนี้หมดเลย
ทำที่แย่เพื่อนบ่ค่อยใส่เป็นถุงดางเขียวหรือว่ากระสอบแต่เพื่อนใส่ตะ
ใช้แบบนี้
กระมองกระตาแบบนี้จ้ะ
สมัยก่อนนี่ลี มันโอ้ยังหมดเลยอ่ะ
ยังบ่หมดเลย ผ่านไปแล้ว2 นาทียังบ่เบิดเลย
หลายหลายห้างมากอีหลี
ค่อยๆเคาะไปแย่ใหม่ก็ได้บอกเคนพังใหม่
นี่ มันยังไหลอยู่เมื่อกี้เราไปเลย
ดีดีดี
มันบอกยังไหลอยู่มันโป่งลงทันที
เอา หลายหลายพังนี่ค่ะ มาเบิ่งกันพี่น้องลงมาแล้วบัดนี้
หลังแรก
ลังแรก
เป็นไหนสติ๊ก
ป๊อด
เป็นเลย
บอกเคน ลังเดียวได้เป็นถ้วยบักใหญ่เลยแม่
เฮ้ย
มึงเด้อมึงเด้อโอ้ยวางลงดูค่ะ
ตาเป็นคน
ฮันดิ พี่น้องไข่ต่งหมดเลย ปาดบักหลายเลย
อยู่ในซอยในบาทเลย
<laughs> ทางเดียวพอกินเลยเอาความจริงก็ได้ บักหลายเลย
บอกอีกจะข้างว่า
ไปเลาะไปทางนี้
หลายคนกินมันแซ่บ
นี่จ้ะก้นต่งของก้นลี่ไทยหลังบ้านนี่แหละนี่ดิ เป็ดกะ น่าจะ ต้มถ่าและ
กุ้ง
นักแล้วบ่
นักแม่ยังมุดแดงจนเลย
<coughs>
มาเบิ่งทางนี้
นี่สองหังแล้วพี่น้อง
เบิ่งทางนี้แค่ไหนก็พอละ
เบิ่งหังนี่ก็พอละ ต้มเป็ดน่าจะโลเราเลยแหละ ไข่มดแดงคือนานแท้น้อง
ทางนี้ก็พักอยู่ได้
จาก
ยัง
อาจจะได้เพิ่มเป็นหนึ่งเมนูนอกเหนือจากใส่ต้มเป็ด
ลังโยกมาทางผิดอยู่นะ
น่าจะเป็น ก้อยไข่มดแดงอีกหนึ่งเมนูต้มลาบเห็ดประตุ่มซับเนื้อลาบอยู่ กินอย่างกระแซบอยู่หลายคนเนาะ
โอ้
โอ้ปากกระเจ้าเมือนี่แหละ
ได้ไหม เดี๋ยว
ต้นว่า
สองเท่าแล้ว
บาดลูกเต้าเมือเบิดเนี่ยเลยเพื่อจิงหงอยเหงา ลูกหลานพี่น้องเมือ อันนี้นิ่งๆกะ นิ่งๆกะฮึบ หุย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 บอกเคนระวัง ค่อยๆค่อยๆมันนักเลยเด้ มาแค่หลังบ้านเลยว่าได้เอาอันนี้มาเท ติ๊กซูมให้เบิ่งก็ รุ่นไปนะกันโอ้โอ้บอกเคน
ไข่ป้ายผมคิดว่า
บ้าสิไปเด่นเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ
ลองเบิ่ง ไปก็เอาไปใส่ต้มเป็ดโอ้โอ้
หนี
มันอ่อนเนาะ
มันอ่อน
เน่เน่เน่เยอะ แบบนี้
แดงกับเอลละ อ๋อ
ปลายบ่พี่น้อง
ไป
บ้านสติ๊กเอิ้นไข่ปลายหรือไข่เข่า ถ้าเปรียบเป็นนั้นกับเข่าปลายหั้นนะ ไข่น้อยลังเม็ดน้อยไปซะ
ไข่ข้าวสารข้าวเสือ เออ จบเลย ว้าว
ใส่ต้มเป็ดพี่น้อง เอาไข่มาใส่ในบ่เคนใส่ไข่มัน
เดี๋ยวกันดิ
ยกก่อนยกก่อนเออนั่นแหละ
น่ะ
ใส่ลงอีกจังน้อยจังหยุม
นี่ไข่มันหลายจ้ะ
นี่ดิ อีกหยุมนึง
เกาะกันหมด
อันแหละพอแบบนี้
ไข่
ใส่ต้มเป็ดพี่น้อง
เลือกแม่ดิไข่
ใส่ลงไป ทางเสียแต่ต้มเป็ด ลาบเป็ด ลาบแล้วแล้วบอก
แล้วแล้ว
แต่ว่าไข่มดแดงค่ะบอกก้อยแล้ว เอาไว้ใส่แกงขี้เหล็ก หลายเมนูเลย ซุปมะเขือนำบ่แม่นบอก
เออ
นั่นดิ ซุปมะเขือ ลาบเป็ด ต้มเป็ด ไข่มดแดงค่ะ เอาไว้ใส่แกงขี้เหล็กหรือก้อยในคาบต่อไป
ไข่งามขนาด
พากันล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเลยพี่น้องเบิ่งนี่ ลักๆหันได้หังแรกหันแหละ เพราะหังอื่นหันส่วนมากสีไข่ยังบ่ตรงบ่ใหญ่
นี่
ข้างล่างก็มีเด้อ อันนี้ อันนี้มันสิปนแม่ อันนี้ฮะ เวลาล้างมันสิอยู่ข้างล่างนี่ อุ้ยอย่างงามเลยนะ ขอสักรูปหนึ่งบ่เคน อุ้ยสวยมาก ไข่ตรงบักใหญ่บักใหญ่
ได้กินแล้วเด้อ
เออ ได้กินแล้วเด้อ ไข่มดแดงน้ำหมูเด้อ แบบบ่ต้องซื้อ
เห็นตลาดลาว
แล้วก็อยากอ้าง
หลาย
อยากอ้างผักหวานพี่น้อง
งามขนาด
เพียงแอวเลยเด้อนี่ ต้นหันระดับเอวบ่าวเคนเลยนี่ เอวหรือเอิกแล้วบ่าวเคน โอ้อย่างงามเลย แต่ปีนี้สาวติ๊กสิยังบ่กิน
ปล่อยไว้ก่อน
สิปล่อยให้มันสูงใหญ่ ปีหน้าค่อยเก็บกินจ้ะ สามต้นงามงาม
เพาะเม็ดเองเห็นไหม
เพาะเม็ด
ได้มาจากแม่ทองอยู่
แม่น
สอนวิธีเพาะ เพาะเอง ปลูกเอง ดูแลเอง
อันนี้ให้เม็ดกระถินเดี๋ยวเอาไปให้หลายคนซอยกันเลือก ขึ้นไปกินข้าวบัดนี้เมนูคือว่าหั่นแหละตอนแรกว่าจะก้อย ป้าตุ่มว่าโอ้ยกับข้าวหลายเมนูแล้วบ่ต้องแล้ว
ทำเมนูอื่นอีก
เออ จักลาบเป็ด จักต้มเป็ด แล้วก็ซุปมะเขือ ใส่เห็ดบดเห็ดกระด้างอีก พี่น้องเบิ่งยอดนี่ ผักหวานป่าเด้นี่
ป่าแท้ๆ
โอ้ย ผู้น้องอิวเห็นเลย อย่าเก็บเลย โอ้ย ปีหน้าก่อนว่ะ ให้มันใหญ่ มันแตกกิ่งแตกก้านหลายๆก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อน
มีอยู่สามกอ อีกกอนึง
แกงนึ่งก็ได้หนึ่งกระเด็ด
นี่เด้ อีกกอหนึ่งก็ได้ นี่เด้
งามแท้
มีฮังมดแดงอยู่นำนี่เด้
แท้งามมาก
งามอีหลีเนาะ ฤดูเพิ่นเนาะ เพิ่นสิแตกใบแตกอันนี้งามอีหลี ไป บัดนี้เฮาก็ไปเลือกแล้วก็ไปกินข้าวและต้มเป็ดใส่ไข่มดแดง แล้วก็ลาบเป็ดซุปมะเขือ มาแซ่บยามเช้า เมนูเฮาหาแน่ซื้อแน่ ปะปนกันไป แต่หลักๆก็บ่ได้ซื้อดอก เป็ดก็เป็ดเฮาเลี้ยงเอง มดแดงเฮาก็หาเอง มะเขือก็มะเขือเอง เมนู 0 บาท กินกับพี่กับน้องแซ่บคือเก่า น้องบัดนี้ ที่เหลือยังบ่เห็นในนี่ก็เดี๋ยวตามมาเด้อ
ครับ ตามมา เดี๋ยวตามมา
เอา เขาบ่เปิดกินหั่น เออ เปิดโลด หากับประตูหา กินให้เบิดสองคนหากินมัน โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ บัดนี้
กินบ่หมดแท้
ส้มผักซื้อมื้อวานมื้อนี้ส้ม กินกับหอมลาบ ลาบเป็ดพี่น้อง ต้มเป็ด ซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้าง เอาลงซุปมะเขือก่อน
แซ่บขนาดเลย
อุ้ยนะ เดี๋ยวตอนเห็ดกระด้าง
คือเลือกแค่ไหนนี่แซ่บ
หอมลาบ แซ่บขนาดนี้เข้ากับหอมลาบเนาะประตูเนาะ
กระด้างก็แซ่บ หอมเขือ
ซุปมะเขือแหละใส่เห็ดกระด้าง ลาบเป็ด ไข่มดแดงก็เลยเป็นคาบใหม่
แม่มันจะต้มเป็ดบ่ ส้มนัวขนาด
โอ้ สุดยอด
ข้าว
ให้เอาหัวมัน เอาหัวมา เดี๋ยวผมบอก
หอม
มันดาอยู่ มันดาไปตอก มันดาอยู่ก็ต้มเป็ดไปเปื่อยๆ มันก็ว่าอยู่คำเดียว แบบน้ำ
หอมดีนะ หอม หอมปาก
ดีท้องฮะ มันเย็นเนาะ คือมีแมงวันมือ เอาหัวอีกไป
เนี่ยผมเยอะนะ ลาบเป็ด
แซ่บทุกเมนูเลยแบบนี้
พวกไก่คือมามึง ไก่ใส่วะ
นั่นใส่ยกยอ
เราบ่ไลน์มาบอกเนาะ มันก็ไปเด้อ มื้อนี้สิไปห้วยไปหนอง ก็บอกแล้ว
มาเซอร์ไพรส์ ปลามาหมก
คือเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งปลาเป็นแบบนี้มา
อย่าปาก
เหรอ
หมูปลากับหอยหน้า หมูหอยกะเพราเลยเนาะ
เนี่ยสำคัญ ต้องมีแหละ
ลงห้วยก็ได้อยู่ได้กิน
ลงห้วย ลงเพชรไปแล้วเลยเด้เนาะ เออ
มันก็ได้อยู่ได้กิน เห็นข้อความจากลูกสาวเมื่อกี้ เด้งขึ้นมา น้องอันดาว่าอย่างบ่รู้ เขาถือโทรศัพท์เนี่ย
ไม่ถือ มันจะแบบว่า
ก็ลูกลืมนั่นลืมนี่
ผักเล็กของกะปิ
มันบอก
ผักกาดเขียว
อ๋อ
มันคือหลายห่อมันใส่
มันตะกร้า
บอกนั่นจะได้
ในตู้เย็น มันสมโพธิ
โอ้ย จวดเลยได้บาทนี้ได้เนาะ
ไม่หยัง
เผ็ดดิบ
อ๋อ
กับส้มผัก
เผ็ดคักเผ็ด
เดี๋ยวมันอ่อนลง
ปีเด้อ
ยังคำยังสวง
เอาส้มผักสุกแล้ว
ตอนเที่ยงให้อยู่ไปเอาบักพวงมาตำบ่ กินหลายปีนั่นน่ะ มาแล้วก็ไม่ได้กินหลายปีแล้วเนาะ
ส้มนัวขนาดเลย ม่อนคอผู้เฒ่า
ต้มเป็ดค่ะบะ ส้มมดแดงมันนี่
ส้มมดแดง ม่อนคอผู้เฒ่าเลย ส้มมันไม่เลือกคนก็นึกว่ามันคือกันหมดส้มผัก ซื้อคนละเจ้าบ่ ไม่ใช่ปิ๊กซื้อเจ้าอื่นนะ ข้อยว่า หรือบ่ได้เจ้าเดียวกันก็เฮาให้
เขียวปีพร้อม มันมีกะหล่ำพร้อมเนาะ เฮาบ่ได้ตั้งใจเบิ่งว่ามันมีอะหยังบ้างนะ
มันมีสองเจ้าเฮียงกัน โอ้ ข้อยซื้อเจ้าใน ถ้าวัน
เออ แม่น เฮาซื้อเจ้าแรกเลย
เจ้าใน
มันไปกินเขียวปีเนี่ย มันมีแต่กะหล่ำ เฮาก็บ่ได้เบิ่งว่าเฮาซื้อกะหล่ำหรือหัวปีมา หายเป็นกะหล่ำเบิด
10 บาท
10 บาท
อันนี้ก็ของข้อยเจ้าเดียวกันกับเขียวปี
หิวแล้วเด้ยายก็กิน หิวแต่กับบางนายละ
ป้อนหลานเลยกินไปนำ
เออ ป้อนหลานนำ อุ้ย กินนำ
กู้พักมาหยัง เน็ตเบิด